สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็อยู่ Sasi earth channel ค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับเอิร์ธเองแล้วก็อยู่กับ
โอ้
<laughs> รถนะเอาไม่ใช่อ่ะอยู่กับใครอยู่กับอ้ำอ้ำเป็นสี อ้ำแล้วก็มีอองฟองมีก้าวมีพี่อินแล้วก็มีพลอยค่ะบวกกับคอฟฟี่ที่ไม่ได้เล่นนะโอเค ไปเลย ปิดไมค์ด้วยครับ
Yeah.
โอเคเราปิดไมค์แล้วนะทุกคน โอเค ไหนดูซิเราจะได้เป็นอะไร อุ๊ย เสียงไมค์ โอ้โห นายอำเภอเป็นบทที่ไม่อยากเป็นที่สุดเลย
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
เป็นบทที่เล่นแบบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยซับน้ำตาซับน้ำตาโอ้ยซับน้ำตาเลย
Yes sir.
เล่นยากมากบทนี้ ต้องรู้ด้วยนะว่าใครเป็นตัวแฝงถึงจะทำได้อ่ะ ไม่งั้นตายเองเลยนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยเขาปิดห้องเลยกูไอ้สัส
อ๋อสีเหลืองเป็นคนดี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 เยี่ยมเยี่ยม
อย่าหลุดก่อนครับ
เยี่ยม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  เราไปด้วยกันนะเราไปด้วยกันนะ พี่เชื่อใจเรานะไปด้วยกันไปด้วยกัน เพราะพี่เป็นนายอำเภอพี่จะปกป้องเราเองพี่จะไม่ให้ใครแตะเราเลย พาพี่ไปห้
เวลานอกแป๊บนึงนะค้าง
องคนขับก่อนได้ไหม
พี่นะพี่ ค้างอยู่ไม่รู้หลุดหรือเปล่า
ได้ได้
ใครก็ตามที่ฆ่ากูกูขอสาปแช่งมัน
ไปไป ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันเราพี่เชื่อใจเรานะ66225 66225โอ้ย ไปเร็วโอเคปลอดภัย ม่วงส้มโอเค นัดเดินตามพี่ทำไมอ่ะ พี่นัดเป็นมะนี่ค่ะ โอ้ยไม่มีใครไปกับพี่เลยพี่งอนนะ เฮ้ยพี่ไปทำ quest ห้องคนขับก่อนพี่ลืม งอนได้ไหมไม่มีใครไปด้วยเลย ทำ quest ห้องคนขับคนเดียวก็ได้ จืดจืดปื้มภารกิจสำเร็จจ้าไฟปิดด้วยและแย่แล้ว แย่แล้วมันต้องมีคนนัวแน่เลยช็อตเนี้ย ช็อตนี้มันต้องมีคนนัวเว้ย ช็อตนี้มันต้องมีคนนัว ใครกันนะที่นัว ไปแอดมินแล้วก็ไปออกซิเจน <gasps> Oh my gosh Oh my gosh หมอหมอหมอ หมอ หมอหมอไลฟ์โพทำไม เออไม่รอหมอเหรอ
เมื่อกี้
นอน
นะผมเห็นผมวิเคราะห์ได้
เออไม่รอหมอ
พี่ พี่ผมเมื่อกี้ผมวิเคราะห์อยู่เมื่อ
เป็นหมอ
อ่ะ
กี้ผมเห็นสีส้มเดิน เหมือนมันสีส้มจะเดินไปทางเดียวกับสีขาว
อืม
และสีขาวกับสีส้มเดินไปสองคนทางซ้ายมือแล้วเราเดินไปสองคนคนแสดงว่าสีขาวเป็น
ปากดิ
ใช่คือเขาโดนสาปถูกป่ะแล้วเขากลับมาพอ
ใช่เขาโดนสาปใช่เขาโดนสาปแล้วเขาเดินกลับมา สีขาว
คือ
หรือถ้าไม่มั่นใจ
เขา
หรือถ้าไม่มั่นใจอะถ้าเกิด
คือเขาเดินกลับมาพร้อมกับใครนะ
สีขาวไม่โดนบท ผมจะไม่รู้ดิผมจะสังเกตพฤติกรรมเขา
ได้แต่พี่ว่ายังไงก้าวก็เป็นคนดีเพราะว่าก้าวสแกนตัวให้พี่ดู
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ผมเป็น
อ่ะเดี๋ยวผมสังเกตพฤติกรรมเขาให้
ได้ จริงๆน่าจะชวนก้าวไปด้วยกันนะไหนๆก็แบบคนดีอยู่ด้วยกัน จียรักกัน ไป เราต้องไป น่าจะครบ1 นาทีแล้วมั้งทำ quest ตรงนี้ อุ้ยนัดอย่า นัดหยุดนะ นัดหยุดนัดหยุดนัดอย่า
นะสันนิษฐานเลยสีขาว
อย่านะอย่าฆ่าฉันนะ อ๋อพี่ไม่ได้ตอกบัตรใช่พี่ไม่ได้รูดบัตรเลย จืบ ต่อไปนะครับก็ไปที่ห้องออกซิเจนอ๋อ my god เดี๋ยวผมทำซ่อมตรงนี้เอง จะลองเสี่ยงยิงนัดดูไหม252281 25281ไปด้านบนไปด้านบนไปด้านบนไปไปไป ไปโอเคปลอดภัยด้านบนมีคนตายไหมไปเช็ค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  ไหนๆก็ไหนๆละ อุ้ยไม่มีใครตายดีมากดีมากได้ทำ quest เลยหยิบ รูดออกรูดออกรูดออก ทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาดช่องลมปื้ม ชิดึบชิดึบชิดึบโอเคปลอดภัย ก็ต้องไปที่คลังไปล้างพัดลม อุ้ยถ้านัดเป็นจริงๆนี่คือแบบ พี่ต้องยิงนะเว้ยแล้วพี่ไม่กล้าลองยิงว่ะ อันตรายอะ แต่ถ้านัดเข้ามาแบบท่าทีแปลกๆพี่ยิงนะ ยิงจริงด้วย โอเคปลอดภัย คู่มือพนักงาน เติมเชื้อเพลิง เติมเชื้อเพลิงคู่มือพนักงานเติมเชื้อเพลิง มอเตอร์บนมอเตอร์บน ต้องไปมอเตอร์บน ไปมอเตอร์บนกันเถอะ มอเตอร์บน สีแดงตายที่ไหน สีแดงตายที่ไหนออง ใช่ห้อง reactor ป่ะเพราะเมื่อกี้พี่เดินสวนอองอยู่ ใช่ไหม
มันเป็นห้อง อะไรว่าปฏิกรณ์ปะใช่ปะ
ใช่ใช่เพราะว่าพี่เดินสวนกับอองเรา
มันอยู่ตรงห้องกล้องวงจรปิดครับ
อยู่ด้วยกัน
สงสัยมากทำไมต้องกดรายงานศพทำไมไม่ให้หมอมาชุบ
ไม่รู้ <laughs> หมอไม่รู้ว่าไม่รู้แฮะ
ลืม
ก็เป็นที่หมอมาชุบนี่แหละ
ผมมาหลอกว่า
คันปากว่ะ
คือตานี้ใครตายอย่าชุบอย่า
แล้วรอหมอไม่รอหมอเลยเฮ้ย อยู่หมอพูดสัก
ใครหมอวะ
report นะ
คำเลยไม่รอหมอเลย
รอหมอมาชุบ
หมอตายแล้วหรือเปล่าอ่ะ
อ่า ยังหมอตาย
ถ้าหมอตายแล้วก็แย่เลย
พี่อินหมอวะน่ะ
อืเป็นไปได้เพราะเขาตายแล้วอะ
เปล่าเปล่าเปล่าปะ ใครเป็น
เฮ้ยแต่ว่าตาเนี้ยเฮ้ยตาเนี้ยมันแบบมันดูสงสัยเท่าๆกันนะพี่ต้องลองยิงใช่ไหม เอางี้เดี๋ยว พี่ลองยิงเอง ออกซิเจนวิ่งอองวิ่งวิ่ง เฮ้ยพี่ไม่ไปเติมแล้วพี่ลองยิงเลย จบก็จบไม่จบก็ไม่จบเขาวิ่งไปตรงนี้แน่เลย แย่แล้วจะทันไหมเอิร์ธตัดสินใจผิดละ แย่แล้วนะ แย่แล้ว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  แย่แล้ว แย่แล้วไม่มีคนไปประทับมือเลย31371อ้าตรงนั้นอ้า อองเป็นเหรอไม่น่าเชื่อ
จะบอกไม่ได้เลยครับเกือบ
โอ้ยออง
ผมเกือบทำนายคุณออกมาแล้วนะครับ คุณออง
ไม่ได้เป็นบทบาทที่อยากเป็นเลยอ่ะ ขอเป็นบ้างได้ไหมอะบทที่อยากเป็นอ่ะ ฆาตกรอ่ะได้เป็นเมื่อไหร่อ่ะชาติหน้าแน่เลย โอ้ย พี่เป็นคนดีอยู่แล้วหรอพี่
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
ไม่อยากเป็นนายอำเภอไม่อยากเป็นอ่ะ โอ้ย พี่ไม่อยากเป็นนายอำเภอ พี่ไม่อยากเป็น พี่ไม่อยากเป็นอ่ะ ออกซิเจน ปฏิกรณ์ก่อนก็ได้ปฏิกรณ์แล้วก็ไป โรงอาหารแล้วกัน
โอ้ค้าง
1 2 3 4 5 6 7 8โอ๊ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้แล้ว ปิดไฟไม่ก็ ไปแอดมินไปลงอาหาร ไปออกซิเจน พี่เปิดไฟเอง
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
<laughs> ขอโทษนะแต่ว่าพี่เป็นนายอำเภออะแล้วมาสาบพี่เนี่ยนะผิด
อุตส่าห์
เดี๋ยว
โอ้โหเป็นหมอไม่เกิน1 นาทีชนะเฉย
กลัว เลย
พี่เป็นนายอำเภอแล้วพี่ยิงเลยพี่บอกเลย
เล่าให้ฟังนะคือกูอะ
คือเอาจริงนะเป็นหมอไม่เกิน3 นาที
ถามเอิร์ธแล้วเอิร์ธเป็นนายอำเภอ
แล้วพี่ก็เลยยิงเราตายไง
เป็นหมอ
ใช่คือผมจะโบ้ยความผิดให้พี่อิน
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
ขอโทษนะแต่พี่เป็นนายอำเภออะ
โอ้
หมอไม่ได้ทำงานเลย ก็
แย่ว่ะ
ตามไหม
แต่ผมเป็นผู้เป็น
อุ๊ย
พี่
เอาอีกตาม
พี่แม่งแย่ว่ะ
ทำไมอ่ะก็เราฆ่าพี่เองอ่ะ
เกมนี้มัน
ตานี้ใครจะได้เป็นนะ
ไม่ก็เข้ามาแล้วไงเลยบอกให้กดอ่ะ
ไหนใครจะได้เป็นกันนะตอนสุดท้ายแล้ว เราจะได้เป็นไหม โอ้เป็นคน
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
ทำไม อ่ะ สามตาติดเลยนะบทที่ฉันไม่ชอบอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครอยู่กับฉันนะใครจะฆ่าฉันแล้วก็
quest เดิมอีกละ
อองโอ้ยไม่ใช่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 อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ด้านล่างดูผิดห้อง ห้องไฟฟ้าสื่อสารอาวุธคลังแอดมิน งั้นไปไฟฟ้าแล้วกันทางเลือกที่ดีที่สุด ห้องไฟฟ้า อุ้ยแต่ตามเมื่อกี้มันอะ บอกเลยสาบมายิงกับไม่โกงจ้า อย่างปั่นอะ ไม่ถึง2 นาทีก็จบซะละ เติมน้ำมันจากนั้นก็ไปที่ ศูนย์สื่อสาร ตายแล้วช่วยด้วยอย่าตามมา ศูนย์สื่อสารเปิดปุ๊บเรียบร้อย ต่อไปอัปโหลดจ้า อัปโหลด ดูดิตัวพี่ตัวเล็กๆน่ารักวิ่งไปวิ่งมาน่ารักอ่ะอุ้ยใครก็ได้ไปปิดออกซิเจนที่พี่อัปโหลดอยู่ เร็ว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 ฮึบหุยหุยหุยไปเร็วเดี๋ยวพี่ไปปิดด้านบนใครก็ได้ไปปิดด้านล่างทีพี่ขอร้องอ่ะ ใครสักคนไปปิดด้านล่างนะพี่ขอร้องเดี๋ยวพี่86602โอเค ดีมากเก่งมาก ทำไมนัดตามพี่มา ทำไมนัดต้องตามพี่อ่ะ ไปมอเตอร์บนไปคลังเก็บอาวุธ เออโอเค พี่ดาวน์โหลดแล้วกัน ดาวน์โหลดอัพโหลด ว่าอย่าใครอย่าฆ่านะ อย่านะ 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 รู้เห็นเป็นใจทุกคนนะ รู้เห็นหมดนะ โอเค โอเค ไปรูดบัตรก่อน โอเค ติดพอแล้วจ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปคลังเก็บอาวุธตรงนี้บนคือคลังเก็บอาวุธนั่นเอง เราจะได้ยิง โอเค ไปมอเตอร์บน ทีนี้ก็ไปมอเตอร์บนได้แหละ ไปมอเตอร์บนดีกว่า มอเตอร์บน ไปมอเตอร์บน แต่ถ้าฉันเห็นใครฆ่าต่อหน้าต่อตาแล้วก็ ถ้าเห็นใครฆ่าต่อหน้าต่อตาก็นั่นแหละ โป้ง จบเลย ไม่ต้องชุบหรอก เอามอเตอร์บนใช่ ไม่ใช่ล่าง บน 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 ไปด้านบน โอเค เติมน้ำมัน เอาไปมอเตอร์ล่างแน่เลย
พี่เอิร์ธผมไม่เล่นแล้วนะ
ไปค้าง
ผมออกจากดิสแล้วบ๊ายบาย
บายบายค่ะพอฟฟี่ ขอโทษด้วยนะ เติมน้ำมันต่อละ เติมน้ำมันเรียบร้อยค่ะ ต่อไปไปมอเตอร์ล่าง ทำไมสีแดงทำตัวได้สงสัยจังวะ
คือ
เว้ยอย่า อย่า อย่า ไปทำ quest ก่อนดีกว่า อย่าตามมาก็พอ
พี่ผมว่าผมก็ต้องไปว่ะ
แบบว่า
โอ้ผมก็ต้องไปเหมือนกันว่ะ
ได้ได้ได้ เจอกันนะ พี่ก็ต้องไปแล้วแหละ แต่ว่าพี่จะเล่นให้จบตาก่อน
ใครก็ได้ค่ะกูที เดี๋ยว
quest พี่น่าจะเสร็จ เอ้ย ลืมปิดไมค์ quest เสร็จหมดแล้วแหละ quest เสร็จหมดแล้ว
ออก มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้
เราลองมาเดาสุ่มๆไหมว่าเป็นใครกันแน่ที่เป็น
ต้องเล่นให้จบ
มันไม่ให้จบ
ออง อองเป็นหรือเปล่าออง
แล้วผมมี quest อีกแค่สองอย่างไงพี่
ใครเป็นอ่ะ ใครเป็นเฟรดแบงอ่ะ กดปุ่มแดง
เออ
What happened?
อะไรเหรอ
ผมออกไปเถอะ
เกิดอะไร
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
เขาจะไปแล้ว
ผมออกไปเถอะผมออกไปแล้ว
อ้าวแบตเหลือนิดเดียวแล้วเหรอ
โอ้เช็ดผม
ไม่งั้นเราลองเดาสุ่มๆไหม
ก็ไม่ไหวแล้ววะ
อ่ะ งั้นเราโหวตตามที่เราคิดอะ เราไม่ต้องบอกว่าโหวตใครอะ แต่เราโหวตตามที่เราคิด
ผมไม่ไหวจริงๆแล้วพี่มันถึงขั้น limit แล้วอะ
ชิบหายเลยแบต
ใครก็ได้ ได้พี่เดี๋ยวไป
I am
มันไส้ใครบุญใช่ไหมพี่
โหวตใครโหวตเลย
ไม่รู้ว่า
อยากโหวตใครโหวตเอางี้ดีกว่าสงสัยใครโหวต แล้วดูกันว่าใครจะออก ฮะ
ฮะ
ไงเป็นพี่อ่ะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
พี่ไม่น่าบอกเลยว่าให้โหวตใครอยากโหวตใครโหวต
เอาไปซะเอา
เอ้า
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ไป จาก ไปจากยา
เอาไม่ใช่ฆาตกร
โย่
ใจไม่ได้ใครก็ได้ครับ
ฮะ ฮะ
จะได้กินจะได้จบเร็ว
เออ
ทุกคนเดี๋ยวพี่เล่าอะไรให้ฟังนัดแคปหน้าจอนี้ไว้แคปไว้ เดี๋ยวพี่จะให้แปะให้ทุกคนดู
ๆเฮ้ยไต่งอมาเลยใครเป็น
แปะ
ฆาตกร
เนี่ยทุกคนเข้าใจอย่างว่าทำไมพี่ถึงกรี๊ดพี่แบบ
เกมจะได้จบเร็วๆจะได้ไปชาร์จแบต
พี่ขอร้องเลย
ฮะ ที่นัดทำตัวแปลกๆตอนนั้นก็ใช่ใช่ไหมพยายามจะฆ่าพี่เหรอ
อืม
ไฟไหม้
เฮ้ย
ที่ใครเป็นแม่วะ
เพลิงชนะ โอ้ยฆาตกรเอ้ยเพลิงชนะไม่ใช่เพลิงเป็นตัวกลางเพลิงเป็นตัวกลางใช่เพลิงเป็นตัวกลาง ฆาตกรแพ้
ใช่ตัวกลาง ตัวกลางแต่ผมเป็นตัวแฝง
โอ้ย นัดชนะแบบ shot feel มาก
คือทำตัวให้เนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้
การแสดงดอกไม้ไฟที่ฉันชอบที่สุด
ไม่แป๊บนึงนะทำไมทุกคนโหวตพี่อะ งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราเลยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย